และอีกหนึ่งในประเด็นสำคัญของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือคนรุ่นใหม่นั่นเองครับคุณอรวีครับเพราะว่า1ใน
ค่ะ
3 ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นคนรุ่นใหม่ครับส่วนจะส่งผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีรวมถึงการเมืองของอินโดนีเซียอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ขบวนของเหล่าบรรดานักเต้นที่ออกมาสร้างสีสันอยู่เต็มถนนกลางกรุงจาการ์ตา เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเรียกคะแนนให้โจโกวิโดโดหรือโจโกวี โดยสัญลักษณ์ชู2นิ้วนั้นหมายถึงหมายเลข2อันเป็นหมายเลขประจำตัวโจโกวีบนบัตรลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ส่วนทางด้านโปรโบโวซูเบียนโตคู่แข่งคนเดียวของโจโกวีได้รับการสนับสนุนโดยนักร้องเพลงร็อกอินโดนีเซีย อาเมด ดานี ทว่าก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เพราะเพลงที่แต่งให้ซูเบียนโตมีเนื้อหาเชิดชูว่าเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง และเป็นการดัดแปลงเพลง We Will Rock You ของวงร็อกในตำนานอย่าง Queen และขึ้นแสดงเพลงดัดแปลงนั้นโดยใส่ชุดที่คล้ายเครื่องแบบทหาร บทเพลงต่างๆและการประโคมหาเสียงบนสื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอินโดนีเซียต่างประสบความสำเร็จในการกระตุ้นความสนใจจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้มี สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือก
Like rock stars or just saying that
ตั้งในอินโดนีเซีย
you have to
มีทั้งหมด
be nationalistic, it doesn't gain our vote.
187 ล้านคน จำนวนเกือบ 1 ใน 3 เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่
It's saying that they're not smart enough to actually
มีอายุระหว่าง 17 ถึง 29 ปี
calculate the program. It's saying that
และเป็นกลุ่ม
like
สำคัญที่จะ
our whole education doesn't matter.
ตัดสินแพ้ชนะ การเลือกตั้งประธานาธิบ
I think that it's time for them to realize that for us that it does, that
ดี ของประเทศประชาธิปไตย ที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก
what we want is clear changes.
และเป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน โอเลียแองกิตา นักศึกษาอายุ 21 ปี
Basically, I want transparency.
จากมหาวิทยาลัยอินโดนีเซีย
I want
เป็น หนึ่งในคนรุ่นใหม่
my voice to count, like afterwards, after the election, like what would happen then?
ที่มีสิทธิ์ เลือกตั้งเป็นครั้ง แรก เธอบอกว่ากลวิธีโน้มน้าวใจ
Can we ask for accountability?
ของผู้สมัครไม่มีส่วนในการตัดสินใจ
Can we ask for transparency?
แต่เธอต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน และต้องการความโปร่งใสในการเลือกตั้ง เช่น ต้องสามารถตรวจสอบผลคะแนนเสียงเลือกตั้งย้อนหลังได้ นอกจากนี้ 10% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในอินโดนีเซีย เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก ชุสโนมาริยา ผู้อำนวยการศูนย์การเลือกตั้งและพรรคการเมืองมหาวิทยาลัยแห่ง
One day, in next generation,
อินโดนีเซียกล่าว
they are the one who will be
ว่า พรรคการเมืองไม่ให้ความสำคัญแก่คนรุ่น
president of this country, the minister of this country, the leaders of this country.
ใหม่เท่าที่ ควร ทั้งที่วันหนึ่งคนรุ่นใหม่เหล่านี้จะก้าวเป็นผู้นำ
So they are very important,
ประเทศ
what is called like a generation.
ดังนั้นคนรุ่นใหม่จึงเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญแต่พรรคการเมืองต่างสอบ
But the political parties fail
ตก
to do all this,
ที่จะให้การศึกษาด้านการเมืองแก่คนรุ่น
political education,
ใหม่
because they're just
ทั้งที่การเมืองเป็นสิ่งแปลก
like
ใหม่ของคนกลุ่มนี้
new in the politics.
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหลายคนก็หวังให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ดาวิน ฮาดิโคโซโม ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้ง แรก
The first thing that
ให้ความเห็นว่า
I really want, we
สิ่งแรกที่ ต้องการคือการปฏิรูป
actually really want,
วงการข้าราชการ
is the reformation of the bureaucrats.
เพราะหากปฏิรูป ข้าราชการสำเร็จ
Because from the reformation of the bureaucrats,
ประชาชนก็จะเชื่อมั่นใน ตัวผู้นำ
the people will follow.
ดัง นั้นเมื่อผู้นำดีประชาชนก็หวังว่าจะดีตามด้วย
The people will follow the leaders. So when the leaders are good, the people will also
อินโดนีเซียกำลังจะเลือกผู้นำใหม่ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ จากผลสำรวจล่าสุด พบว่าทั้งปราโบโว ซูเบียนโต และโจโกวิโดโด ผู้ว่าราชการกรุงจาการ์ตา ต่างขับเคี่ยวกันอย่างสูสี แต่โจโกวียังคงมีคะแนนนำเหนือซูเบียนโตอยู่นั่นเอง